แรงมาก สามีนักร้องสาวดัง ถูกแซะใส่รองเท้าแบรนด์ แต่เหมือนของตลาด ตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากอีกครั้งสำหรับไพบูลย์ แสงเดือน และกระต่าย พรรณนิภา ที่ก่อนหน้านี้กระต่ายถูกแซะแต่งหน้าแต่งตัวเหมือนคุณป้าใน MV เพลงล่าสุด จนสามีออกมาปกป้องชี้แจงสาเหตุแต่งสไตล์นี้และฟาดยับถึงคนวิจารณ์แรง อย่างล่าสุดครูไพบูลย์ได้เผยคลิปพาชมบ้านหลังใหม่กำลังสร้าง ท่ามกลางหลายคนชื่นชมความเก่งของพวกเขา ชมความสวยอลังการของบ้านที่กำลังสร้างแต่เห็นพื้นที่ใหญ่กว้าง แล้วถึงกับร้องโอ้โหเลยทีเดียว แต่งานนี้ครูไพบูลย์มิวายโดนแซะแรงอีกว่า นี่คงจะเป็นคนเดียวที่ใส่นิกกี้ที่ราคาหลายพัน พอใส่ละดูเหมือนรองเท้าตามตลาด ฮ่าฮ่าฮ่า ครูไพบูลย์ทนไม่ไหวตอบกลับว่าแปลกจัง รองเท้าใส่ที่ตีนผม แต่ไปหนักที่หัวคนอื่น